กำลังจะไปทำงานนะคะ อ่ะจากที่ป้าแก้วโพสต์ถามเมื่อวานนี้นะคะว่า มีฝรั่งนะคะเขา อยู่เมืองไทยนี่แหละนะคะแล้วเขามาด้วยวีซ่า เกษียณอายุนะคะเขาต้องการสาวไทยที่ <coughs> มีงานทำนะคะมีบ้าน นะคะ เพื่อที่เขาจะมาร่วมใช้ชีวิตกับเราเขาจะ ให้เราเดือนละ 30,000 นะคะเดือนละ 30,000 อยู่ด้วยกันนะคะ อ่ะเอาตรงๆนะคะถ้าสาวๆมีรายได้ มากกว่า 20,000 ขึ้นไป โอเคคุณอาจจะตัดช้อยนี้นะคะไป next station นะคะคือไปป้ายหน้าคือฉันไม่เอาหรอกฝรั่งคนนี้นะคะ เพราะว่าไหนจะมาอยู่กับฉันให้ฉันแค่เดือนละ 30,000 เฮ้ยมันจะไปพออะไรนะคะ แต่ในทางกลับกัน บางคนนะคะ มีเงินเดือนแค่ หมื่นต้นๆนะคะ 12,000 13,000ไม่เกิน 15,000นะคะ หรือบางคน มีเงินเดือนไม่ถึงหมื่นนะคะ แล้ว อ่ะลองมาพิจารณาถ้าสมมุติไม่มีฝรั่งคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ เราก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะคะอยู่อย่างนี้ นะคะไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาภาระ แต่ นะคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้ว่าอะไรใครนะคะแต่เงิน 30,000 ที่ฝรั่งให้เนี่ย นะคะ เขาไม่ได้มาเป็นภาระเรานะคะ 30,000 คุณคิดดูเงิน 30,000 เงินเยอะนะ ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ คุณลองเปรียบเทียบดูถ้าอันนี้ป้าแก้วพูดถึงคนที่ มีรายได้ไม่ถึง 15,000 นะคะหรือไม่เกิน 15,000 เขาไม่ได้มาเป็นภาระนะคุณ 30,000 เงิน 30,000 อ่ะปกติเรามีเงินเดือน 15,000 สมมุตินะคะเงินเดือน 15,000 ไหนจะหนี้ธกส.ไหนจะหนี้ ผ่อนแบงค์ไหนจะหนี้จิปาถะหนี้รอบเอวรอบหัวรอบหางไหนจะหนี้นอกระบบ นะคะไหนจะผ่อนรถไหนจะผ่อนมอไซค์ใช่ไหมคะ เงินเดือนเราก็ไม่พออยู่แล้วนะคะแต่ว่ามีฝรั่งเข้ามาเขาก็แค่มาอยู่กับเรานะคะมาเป็นคู่คิดกับเรานะคะเขาไม่ได้ให้ไม่ให้เรามารับใช้หรือดูแลเขาหรอกค่ะนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาถูกสั่งสอนมาว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเขาช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วและเขาไม่มานั่งงอมืองอเท้างานโบงานบ้านเขาก็ทำได้สบายมากนะคะ เพียงแต่เราจะมีน้ำใจให้เขาหรือเปล่านะคะเขาไม่ได้มาจ้างเราอยู่ แต่เขาต้องการหาคนที่อยาก มีชีวิตร่วมกันกับเขาในตอนแก่ตอนเฒ่า อ่ะเมื่อกี้นาฬิกาปลุกนะคะคือวันนี้ป้าแก้วจะไปทำงานเช้าไงคะ คือ7 โมงเช้าถึงเที่ยง เพราะว่า บ่ายโมงครึ่งเนี่ยจะมีนัดไปหาหมอนะคะ ไป ตรวจมะเร็งปากมดลูก ซึ่งป้าแก้วหายจากการเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วนะคะ แต่ว่าคือในช่วงวัย 50 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะนัดตรวจนะคะ ทุก 4 ปีนะคะ แต่ของป้าแก้วเนี่ยเขาจะนัดตรวจทุก 2 ปีนะคะ เมื่อก่อนทุก 6 เดือน นะคะ ทีนี้ก็ห่างแล้วเหลือทุก2 ปี 3 <laughs> ปีพะนะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรานะคะป้าแก้วไม่ได้บูลลี่ใครนะคะว่า ฝรั่งให้เดือนละ30,000เองเหรอคุณ30,000นี่เยอะเยอะนะคะเขาไม่ได้มาเป็นภาระเราเลย คิดในทางกลับกันถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะคะ นี่เงิน ไม่ถึงเดือนนะ <laughs> เงินเดือนไม่ชนเดือนนะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้ามีฝรั่ง คนนี้เข้ามาอ่ะ เรามีงานทำอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามีผัวฝรั่งมาอยู่ด้วยปุ๊บฉันออกจากงาน ฉันจะมาอยู่บ้านเฉยๆ ฉันจะมาใช้เงิน30,000ของเขาไม่ใช่นะคะ คือ อ่ะเขาให้เรามาเพิ่ม30,000เงินเดือนเรา15,000ก็เป็น45,000ใช่ไหมคะ เยอะนะคุณ แล้วฝรั่งคนเดียวมันจะกินจะใช้อะไรมากมายใช่ไหมคะ งานบงงานบ้านเขาก็ทำเองได้นะคะ แล้วถ้าถามว่าถ้าสมมุติอยู่ด้วยกันไปเวลาไปช้อปปิ้งไปอะไรเขาจะไม่ซื้อให้เราเลยเหรอนะคะ ไม่ใช่ว่าเงินใน30,000นี่เขาให้แล้วให้เลย แล้วไม่มีการขอเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นแล้วว่าเราเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยเราอยู่แล้ว นะคะ อ่ะป้าแก้ว ก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ เอามาเปรียบเทียบให้เราดูนะคะ คือผู้ชาย ในเรื่องเนี่ย คือตอนนี้เขา มีแฟนแล้วนะคะ แต่ป้าแก้วเอามา ถามเฉยๆ ก็คือแกมาเกษียณ <coughs> ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็มาพบรักกับสาวไทย สาวไทยคนนี้ทำงานเป็น แม่บ้านนะคะ แม่บ้าน ทำความสะอาดนะคะ เดือนละ8,000นะคะ เดือนละ8,000แล้วทีนี้เธอก็เป็นแม่ม่ายลูกติด2 คน มีบ้าน ของตัวเองนะคะ แต่ว่ายังผ่อนแบงก์อยู่เนาะ แล้วก็ต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ส่งลูกเรียนด้วยนะคะ เงินเดือน 8,000 ซึ่งเงินเดือน 8,000 ของเธอก่อนที่จะมาได้สามีฝรั่งคนเนี้ย หรือว่าแฟนคนนี้ก็ได้เขาไม่ได้จดทะเบียนเนาะ ก็ ดึงหน้าดึงหลังยืมหน้ายืมหลังอยู่อย่างเงี้ยนะคะยืมก้อนนี้มาใช้ก้อนนี้ก็เป็น วนไปอย่างเงี้ยเป็นพอกหางหมูแต่หลังจากที่เธอได้สามีฝรั่งคนเนี้ยนะคะเธอก็ สบายขึ้นนะคะ เงินไม่ใช้กระปิดกระปอยขึ้นแล้วลูกก็อยู่ดีกินดีขึ้นนะคะ ซึ่ง มันก็โอเค ส่วนใหญ่สาวไทยมักจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะเอาฝรั่งคนนี้มาเป็นภาระของฉันทำไมเห็นไหมคะขนาดเรายังไม่อยากเอาผัวมาเป็นภาระเราเลยแล้วทำไมเราจะต้องไปยัดเยียดภาระหรือยัดเยียดตัวเองไปเป็นภาระของเขาฝรั่งเขาก็คิดเป็นค่ะเขาก็ไม่อยากได้เมียที่มาเป็นภาระของเขาแน่นอนนะคะยิ่งเศรษฐกิจสมัยนี้แล้วหาฝรั่งรวยฝรั่งสายเปย์ยากมากนะคะถามว่ามีไหมฝรั่งสายเปย์มันก็มี นะคะแต่ยังหาไม่เจออย่างป้าแก้วเนี่ย ป้าแก้วก็ไม่เจอฝรั่งสายเปย์เหมือนกันทุกวันนี้ทำงานเปย์ผัวค่ะ <laughs> นะคะ <coughs> เปย์สามี พอสามีเกษียณนะคะ เนี่ยได้ พอเงินเดือนออกปุ๊บป้าแก้วก็ถอยมือถือให้สามี เพราะว่าป้าแก้วเป็นสายเปย์ไงคะนะคะมีผัวต้องรักผัว <laughs> ผัวไม่จำเป็นต้องมาเปย์นะคะ เพราะว่าป้าแก้วมีหน้าที่ไปทำงานนะคะมีหน้าที่ไปทำงานอย่างเดียวเลย แฟนป้าแก้วก็ทำงานบ้านนะคะทำงานบ้านซักผ้าทำงานบ้านนู่นนี่นั่นไปนะคะ กับข้าวก็ทำกินใครทำกินมันนอกจากวันหยุดของป้าแก้วป้าแก้วก็จะทำให้เขาอาทิตย์ละครั้งนะคะส่วนป้าแก้วเป็นคนติดอาหารไทยนะคะป้าแก้วจะไม่ทานอาหารฝรั่งหรืออาหารอะไร สักเท่าไหร่นะคะก็จะทำอาหารไทยกินทุกวันนะคะ <laughs> ก็เลยจะเป็นตอบแทนสามีนะคะ เป็นเมียสายเปย์นะคะเนี่ย เดือนมิถุนาเนี่ย <coughs> ก็จะพาสามีไปเที่ยวสเปนนะคะ <laughs> เห็นไหมคะเป็นเมียต้องสายเปย์ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่าคิดว่าได้กันมาแล้วมาเป็นภาระนะคะ ต้องคิดว่าเขามาช่วยเหลือเรานะเราก็เกื้อกูลเขาตอบแทนเขาบ้างนะคะไม่ใช่ มีฝรั่งจะมาเอาฉัน <coughs> ให้เดือนละ 30,000 เอ้ยลาออกจากงานดีกว่าเฮ้ยเงิน 30,000 มันจะไปพอใช้อะไร ออกจากงานแล้วนี่ ไหนจะมากินมาอยู่กับฉันคุณลองคิดดีๆดูนะคะ คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตอนเนี้ยว่าฉันเงินเดือนขนาดนี้ถ้าฉันมีอย่างนี้อย่างนี้มาแต่จริงๆแล้ว ไม่มีนะคะมีน้อยมากที่ฝรั่งจะให้เราเดือนละ 30,000 นะคะอย่างมากมาอยู่ด้วยกัน 5,000 นี่ก็บุญโขแล้วนะ เยอะนะคะ สำหรับสมาชิกป้าแก้วที่เข้ามาระบายนะคะบางทีเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเลยนะซื้อกินซื้อใครซื้อมันซื้อกินก็กับเขากับตัวเมียเท่านั้นนะคะส่วนลูกเต้าที่อยู่ด้วยกันแล้วแต่อะไรแบบเนี้ยนะคะมีเยอะนะ อ่ะไปแล้วค่ะ